เอ่อสวัสดีนะครับผมผมก๊อตเองนะครับ วันนี้นะครับผมมีอะไรจะมาบอกครับผม หลังจากที่เอ่อ patch season ที่ สิบแปด นะครับ มันได้อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือ patch ปัจจุบันเนี่ยนะครับ ซึ่ง Taara ของเรานะครับ มันได้ buff นะครับ จากเดิม ได้ buff จาก ulti นะครับ จากเดิมที่ว่าไอ้มันจะรีเลือด ทุกหนึ่งวิเนี่ย หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ patch ปัจจุบันเนี่ย มันได้รับการฟื้นฟู แปดเปอร์เซ็นต์ทุก หนึ่ง วิเป็นเวลา ห้า วินาทีนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการว่าออกของยังไงหรือว่า อะไรยังไงนะครับ ส่วนส่วน rune นี้ไม่ต้องโฟกัสอะไรอื่นนะครับ ใช้ได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อใครอยากแหวกแนวไปเล่นเจาะเกาะร้อยก็แล้วแต่ครับผม แต่ไอที่ผมแนะนำเนี่ย อยากจะ ให้เป็นไอ้ rune sup tank ปกตินะครับผม เนี่ย sup tank golden สิบ protect สิบ prowess สิบเนี่ยแค่นี้แหละครับผม ส่วนเอ่อ item เอาแบบที่ผมเล่นนะ ที่ผมอยากแนะนำนะ ออกชิ้นนี้ก่อนเลยครับผม ส่วนของโรมมิ่ง แล้วแต่สถานการณ์ของใครที่เจอนะ ต่อมานะครับผม ที่ผมใช้นะครับเป็น รองเท้าลดสถานะครับผม ชิ้นต่อไปครับผม เนี่ยเกาะไฟ ไกอา amulet ชิ้นที่ห้า ชิ้นที่ห้าเป็น amulet ส่วนชิ้นที่หก ผมไม่เกี่ยงว่าทุกคนจะออกประเภทไหน ชิ้นสุดท้ายชิ้นที่หกเนี่ยผมไม่เกี่ยงนะว่าใครจะขึ้นเป็น อะไรยังไงอ่ะ บางคนอาจจะออกเกาะสะท้อนบ้างเนี่ย Mail of Pain หรือว่าบางคนอาจจะขึ้น Frost Cape ก่อนไอ้ amulet ก็ได้นะ แต่ว่าเนี่ยเซตแบบเนี้ย ตามสถานการณ์เลย เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่านะ จะได้แบบเห็นได้ชัดนะ อ่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในหน้า loading ของเกมแล้วนะครับผม อันนี้ก็เป็น rank นะครับผม ลง rank นี่ชิ้นแรก ก็ขึ้นของ roam ปกตินะครับผม ส่วนวิธีการผม ไม่อยากจะให้ โฟกัสกับจุดใดจุดหนึ่งนะ คือเราเดินไปจุดไหนได้ก็ขอให้เดินนะครับ ขอให้เดินเกมเป็น โอ้โหว่าจะไม่เคลียร์คีป ช่วย คีปหมดซะงั้น
Why did I forget to pack pants?
เฮ้ยอารัมไปแล้ววะ The Fat เอาตัวรอดได้ง่ายอยู่มั้ง ผมคิดว่านะ แต่ก็มันไม่น่าจะใช่ปัญหาอะไร
First blood!
นั่นไงได้ first ด้วย ลากเลสออกว่ะ เกมนี้ไม่ต้องออกอะไรมากนะครับผม สิ่งที่ผมจะออกก็คือเอ่อ น่าจะน่าจะขึ้นเป็น Genesis มาแต่ว่าตอนนี้ขอขึ้นเป็น รองเท้านะครับผม ได้รองเท้าและอะไรมันก็จะง่ายขึ้นนะ
An enemy has been defeated.
โอ้ยโปะแรงเกิน ใจเย็นเพื่อน ใจเย็นใจเย็นเดอะแฟตมาสวย
An enemy has been defeated.
ข้างบนกูแตกไหมวะไม่แตกว่ะ เอาคีบออกก่อนเพื่อนเอาคีบออกก่อนจะได้รวยๆ ใจเย็นเพื่อน ซาตามาพอดี โจ๊กกูโอ้โห เฉียดฉิวนะโจ๊กเกอร์
An enemy has been defeated.
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
You have been defeated.
โจ๊กเกอร์มาดิเพื่อนฮัลโหล ช่างเหอะเคลียร์แม่งให้หมดเลย ป้อมบนเราเสียวะ แต่เราก็ยังเล่นได้อยู่นะผมว่า เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะ
Why did I forget to pack pants?
เอาว่ะซุ่มแปะโอ้ย
Pay attention to middle lane. An enemy has been defeated. There's a way. An ally has been defeated.
มันเริ่มตึงแล้วว่ะเพื่อน
Ultimate is not ready. An ally has been defeated.
ใครอยากจะลองเล่นก็เอาไปเล่นได้นะ แต่ว่า มันมันไม่เชิงว่าแต่ ก็อยากจะให้เอาลองไปเล่นอยู่ แต่ว่า ไม่รู้ว่าเขาจะเชื่อผมหรือเปล่านะ คือที่ที่ผมหยิบมาเนี่ย คือผมมั่นใจ ว่าผมสามารถเอาทาร่ามาปาด เฮ้ย เอาทาร่ามาโรมมิ่งได้
An ally has
ผมไม่ได้บ้าถึงขั้นเอาทาร่าไปป่านะ
Defeated an enemy. Your tower has been destroyed.
แป๊บหนึ่งเพื่อน สวย
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
Hit the nail on the
Attack! Ultimate. An ally has been defeated.
แต่ผมก็ยังกันได้อยู่นะ เฮ้ย แฟดมา สวย พอดี ดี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  เอาเอซูก่อน นั่นแหละ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
อ้าว มันล็อกเดอะแฟด ได้อยู่เพื่อน ตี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 
Ultimate. Ultimate is ready. Attack! Your team has destroyed a tower. Onslaught.
มาเลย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  ยืนให้ได้อยู่เพื่อน ตอนนี้เล่นง่ายอยู่นะ แต่ก็ไม่ง่ายอย่างที่คิดนะ เอาวะเขาบอกให้ไปจบเลย ขี้เกียจเล่น ขี้เกียจเล่นแล้วกดมาทำไมวะ
An enemy has been defeated.
สู้ให้มันสมศักดิ์ศรีหน่อยดิวะ
An ally has been defeated.
ตอนนี้แต่ละคนก็ไล่ล่าซาต้าตัวเดียว เกิน นี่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 ดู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 
Has been defeated.
ยืนเป็นชาติอะเพื่อน
Bloodbath.
เอาป้อมเถอะเพื่อนเอ้ย เขาบอกว่าให้จบอะ
Why did I forget to pack
เนี่ยชิ้นต่อไปก็ให้ขึ้นเป็นอมูเลตนะ
Your team has destroyed a tower.
ง่ายๆ เดี๋ยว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  นี่
Your tower has been destroyed.
ดูการล่อตีนของผมนะโอ้ วาร์ปใส่หน้ามันจะดีไหมเนี่ย โอ้ย ถอยเถอะเพื่อน เรียบร้อย มีฮิว มีฮิว กลับกลับกลับ ไม่กลับว่ะมันกลับหันไปล็อกมันเฉย เดี๋ยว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 หนีก่อนหนีก่อนโอ้ยเยอะเกินเพื่อน มาดิ มาดิ เดี๋ยวกลับไปช่วยแบทแมน ไม่ทัน เรากระโดดหนีเราแบบ <laughs> เราก็ไปรีเลือดได้นะ รีตอนเปิดอันติอ่ะ โหริโป้มึงก็เอาเกินเดี๋ยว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 อเลสเตอร์ผมโดนว่ะ ผมก็โดนด้วย ความชิบหายไม่เยือนแล้วพี่น้อง แบทแมนนี่เป็นตัวเก็บงานชั้นดีเลยนะสำหรับผม โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา จะเอารอแป๊บหนึ่งเพื่อนอีกห้าวิอีกห้าวิ ห้าวิห้าวิห้าวิมาดิเพื่อน มันติรีแม่งเลยโอ้ย คงได้ละ ไม่ได้บอกใครนะบอกตัวเองนะตอนนี้เนี่ยติดเล่นนี่แพ้แน่นอน นี่เอลสุมาดิ ดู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 เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เลือดก็แบบ เด้งขึ้นเรื่อยๆอะ คือมันรีเลือดแบบ โอ้โห แบบยังไงวะ มี amulet ชิ้นเดียวไม่ต้องกลับบ้านนะพูดงี้ดีกว่า ยืนตีตรงนี้แหละ ต่อให้ต่อให้ มาดิ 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 เร็ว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  ไล่แม่งเลยไหม ไล่ลิโป้เพื่อน ยืน ยืนค้ำกับลิโป้นี่ตัวเดียวนี่ ว่าจะขึ้นเจเนซิสไม่ขึ้นดีกว่านะ ขึ้นโล่ดีกว่า ขึ้นโล่ให้เพื่อน โอ้ย เยอะเกิน เดี๋ยวแฟดรูปรวบสวย เดี๋ยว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  มันล็อกผมมา อันติสวน อย่างน้อยก็รอดนะ สวนไปเมื่อกี้ อะไรวะ ฝากรายงานแครี่ด้วย อะไรวะ เอลซูออกเหรอ โห เกรียนเกิน ขี้เกียจเล่นจนออกไอ้ห่า โอเค เดี๋ยวรีให้เพื่อน ฝั่งตรงข้ามไม่เป็น ไม่เป็นไรหรอก ดาวลดแค่ดาวเดียวเอง เล่นใหม่ได้เพื่อนเอ้ย ดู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  นี่นี่นี่ วัดกับยังไงวะ ตีกับตัวอื่นน่ะ ได้ทั้งวันทั้งคืนน่ะ <laughs> ลิโป้ มาตายโง่เฉย โดนอเลเตอร์ล็อกเอาแบบนี้ก็สวยดี เฮ้ยใจเย็น อเลเตอร์ผมโดนแล้วเรียบร้อย กดโล่ให้มันไม่ทันนะเมื่อกี้ นี่ สับทีนึง มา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  รีเลือดกลางบ้านเขาเลยนะ นี่ ตีป้อมโชว์ด้วย เอาดิ <laughs> โอ้ เกรียนเกิน นี่ผมได้ฟอร์สเคปละ เหตุผลที่ผม ไม่ออกล็อกชิลนะครับ มันจะทับ จะทับกับไอ้โลซับผมเนี่ย มาดิเพื่อน ตี ตีต่อได้นะ สับคอ อุ้ย สามวิอันติมาเพื่อน กดรีตี กดรีและตี กดรีและตี มันเป็นยังไงวะ มันเป็นตัวที่แบบยังไงวะ รับตีนให้เพื่อนได้อะ แต่ว่าช่วยเพื่อนไม่ค่อยได้นะ ไม่มี skill คง skill ขัดอะไรกับเขานะ โอ้ เอาลิกเตอร์เหรอ ไม่ได้ ไม่ได้เฉย อืม มันก็ไม่ได้จริงอะ มาดิ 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 เอาดิ ล่อขนาดนี้แล้ว มาดิ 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 มาหวดกันนี่มาเพื่อน ลิกเตอร์มันอยากจะเอาตัวอื่นอย่างเดียวนะ ใครๆก็ไม่สนผมอะ คือเราก็รับตีนให้เพื่อนได้ทุกตัวนะ แต่มัน แต่มันไม่ค่อยจะช่วยเพื่อนได้อะเนี่ยแหละข้อเสียมัน คือมันก็เล่นได้แหละ มา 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 บอกแต่คนอื่น เดี๋ยวสนเพื่อนก่อน แป๊บนึง สนคนในเกมก่อน เดี๋ยวไปอธิบายตอนเล่นจบ อู้ซาต้าเหลือนิดเดียว สับคอ ลิกเตอร์บอกขอโอกาส ไม่ให้หรอกเพื่อนเอ้ย ขอจบแล้วกัน damage ตอนนี้อย่างต่ำนะ ผมว่าหลักแสนขึ้น หมายถึงรับ damage นะ ไม่ใช่ว่าสร้าง damage นะ เนี่ย คะแนนอันดับหนึ่งของ Taara นะ สร้างความเสียหาย สามสิบเปอร์ เยอะอยู่นะ อันดับแรกก็กด report ของเอลสุไปก่อน ถ้าใครสังเกตว่ามุมขวาบนนะครับ ทำไมไอ้คะแนนพฤติกรรมผมถึงลดนะครับ ผมไปปากแซบกับเกมก่อนหน้านี้มา เนี่ย สร้างความเสียหายนะครับ สามสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็คือ สองแสนสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ สี่สิบเอ็ด damage ส่วนการรับความเสียหายนะครับผม สองแสนสี่ เกือบจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ก็ โอ้โห ยังไงวะ บอกได้คำเดียวครับว่าเยอะโคตรๆ มันก็ปกติของตัวแท้งแหละ แต่ว่าดูการสร้างความเสียหายครับผม สองแสนเลยนะ ก็ขอจบกันไปนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับผม ก็ถ้าใครอยากเอาไปเล่นก็ไปสามารถเล่นกันได้นะครับผม ขอบคุณครับผม ไปแล้วครับผม ไว้มีไอเดียเจ๋งๆนะครับ จะเอามานำเสนอให้ทุกคนได้ดูนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม